เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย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 มาเฮ้ยมันลอยมันลอยเฮ้ยมันลอยได้ What the heck เฮ้ยเดี๋ยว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 ขับขับขับยังไงก่อนขับยังไงก่อนเฮ้ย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 ไปไหนไปไหนใจเย็นใจเย็นเบรกเบรกก่อนพี่เบรกก่อนเบรกก่อนค่ะเบรกค่ะเบรกเฮ้ยมึงไม่เบรกเราเฮ้ยเฮ้ยจอดดิจอดไอ้รถไม่รักดีจอดจอดเอ้ยอะไรของมึงวะเฮ้ยอะไรของมึงมึงขับยากแฮะล่าสุดบั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอะไรวันนี้เฮ้ยมันมันจะประกาศสงครามกับผมว่ะเฮ้ยมาดิ come on ดิครับ come on เฮ้ยเออดาวไปดิพี่น้องดาวไปดิพี่น้องเฮ้ยมันมีอีกตัวปะมีอีกตัวปะรู้สึกว่ามันสองหนึ่งมันสองหนึ่งเฮ้ยมึงสองหนึ่งเหรอวะมึงเจอกูเฮ้ยอ่าอะไรเงี้ยผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเวฟนะผมเลยเกม Roblox ใน map War Tycoon เป็นคลิปที่ หก แล้วนะแก้วผมสำหรับคลิปนี้นะเรา rebirth เป็นครั้งที่ สิบ แล้วนะทุกคน rebirth จนครบครั้งที่ สิบ แล้วผมนี่มันมีอันสุดท้ายไว้ที่เรายังติดค้างกันอยู่ก็คือ Unlock Easter Egg เท่าที่ผมดูอะ rebirth สิบ คืออันสุดท้ายแหละที่จะสามารถสร้างอะไรได้ต่างๆนานาใน map นี้นะผมซึ่งผมรอมาดูไปพร้อมกับทุกคนว่า rebirth สิบ คืออะไรห้าล้านเหรอวะ What the heck ยานพาหนะ Easter Egg กูเตรียมตังมาสองล้านหกไม่คิดว่าจะต้องใช้ตังค์เยอะขนาดนี้ชวบห้าล้านอย่างรวดเร็วครับผมมาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะชึบอ่าเงียบฉี่เงียบฉี่เอออย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่ามันคือเฮลิคอปเตอร์ใหม่ไม่ใช่นี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่คืออะไรอ่ะไอ้นี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะชิ้นส่วน spawn กูก็ไม่มีเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยมันมันแป๊บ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 มันไม่ต้องใช้ชิ้นส่วน spawn เฮ้ยคืออะไรวะขอดูแป๊บหนึ่งนะมันไม่ต้องใช้ชิ้นส่วน spawn ทุกคนศูนย์นะครับผมมันบอกว่าเป็นเออยานพาหนะ Easter Egg unlock level สิบขอดู status หน่อย speed สามนั่งได้สองคนเอ้ยเฮ้ยแบบเป็นรถโคตรเท่ครับผมรถแต่งนะน่าจะวิ่งได้เร็วน่าดูนะทุกคนขอลองขึ้นไปขับกันดูดีกว่าโอเคเออไอมีปุ่มอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่รู้อะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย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 มาเฮ้ยมันลอยมันลอยเฮ้ยมันลอยได้ What the heck เฮ้ยเดี๋ยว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 ขับขับขับยังไงก่อนขับยังไงก่อนเฮ้ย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 คืออะไรวะเก็บล้ออันนี้คืออะไรอ่ะคือคลิกคลิกเมาส์แล้วมันจะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อมึงใช้ความสูงเป็นตัวอัตโนมัติถ้าผมลงใกล้พื้นล้อมันจะแปะให้อ่าแต่ถ้าผมขึ้นสูงปุ๊บล้อมันก็จะ แบบเป็นเครื่องบินอะโอ้โหโคตรเท่ว่ะแต่เหมือนจะไม่มีปืนยิงอะไรนะเอออันนี้คืออะไรวะไอ้โหมดโหมดโหมดนี้ อ๋อโหมดเฮ้ยมีโหมดโหมดเปิดปิดอันสักอย่างว่ะโหมดลอยตัวเว้ยทุกคนโคตรเท่ครับผมเฮ้ยเจ๋งเกินไปเปล่าถ้าเอาออกก็จะกับแบบเออเป็นฮออะไรอย่างนี้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งหมายความว่ามันจะขับง่ายกว่าฮอปะคือมันจะแบบพังยากอะไรอย่างนี้ปะฮะมันจะพังยากปะกูถามมึงหน่อยดิผมจะลองเอาลงแถวนี้ดู เออ ของเล่นใหม่ว่ะเดี๋ยวพวกมึงเจอกูแน่กูบอกเลยเวลาเราลงจอดอ่ะเราควรจะเปิดอีตัวรูปฮอเครื่องบินนี้เว้ยมันจะแบบนี่เห็นปะมันจะแบบหยุดให้เลยอัตโนมัติครับผมต่อให้เราจะแหงนหน้าขึ้นลงแค่ไหนก็ตามมันจะง่ายต่อการไปลงจอดทุกคน <laughs> นี่พอถึงที่หมายก็เปิดไอ้ปุ่มสีเขียวผมแล้วก็ลงจอดค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงโอเคสวยๆไปสวยๆไปลงอ่าเอ้ยเดี๋ยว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 คือมึงเดินหน้าแบบรถได้ไหมอ๋อได้เว้ยทุกคนถ้าเราเปิดไอ้นี่ไว้นะผมมันจะเป็นโหมดรถเว้ยแต่ถ้าเราปิดมันจะเป็นโหมดบินทุกคนโอเคงั้นกูขอเปิดไว้เฮ้ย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 ไปไหนไปไหนใจเย็นใจเย็นเบรกเบรกก่อนพี่เบรกก่อนเบรกก่อนค่ะเบรกค่ะเบรกเฮ้ยมึงไม่เบรกเราเฮ้ยเฮ้ยจอดดิจอดไอ้รถไม่รักดีจอดจอดเอ้ย อะไรของมึงวะเฮ้ยอะไรของมึงมึงขับยากแฮะล่าสุดบั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อะไรวันนี้ มาขอลองของหน่อยว่าเร็วแค่ไหนครับผมไม่มี speed ขึ้นบอกนะแล้วมันก็ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นไอ้รถคันแรกไม่ยังเร็วสักกว่าเลยเอาจริงๆนะ มันแค่แบบเป็นรถบวกกับเครื่องบินอะนะสำหรับคนที่ชอบนะผมก็น่าจะตอบโจทย์ว่าบินได้แล้วก็ขับรถได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แม่งขับยากจัดแหละไอ้แบบฮอเนี่ยมันเป็นการขับแบบฮอมันขับยากมากทุกคน เออนี่แหละวิธีลงจอดของกูสวย ไปหาเหยื่อยิงกันดีกว่านะผมปล่อยรถบินได้ไปนะมันก็แค่เท่เท่านั้นแหละใช้การไม่ได้อาวุธก็ไม่มีไร้ค่าจริงๆเลย เฮ้ยเจอครับผมเจอครับผมลำใหญ่ครับผมเจอลำใหญ่ยิงหมดยิงหมดไม่สนใครกูเล็กกว่าแล้วไงแต่กูไม่แคร์ ยิงหมดลำใหญ่มึงก็เป้าใหญ่อะพี่มึงก็พลาดแล้วมึงเอาคันคันใหญ่มายิงกับกูอะถึงมึงเลือดเยอะก็เถอะแต่กูก็ไม่แคร์หมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาเป็นการยิงเพื่อแบบพับจียิงเพื่อแบบพับจีหมุนควงควงหมดสว่านโอเคอ้าวอ้าวอ้าวทิ้งท้ายครับผมมันหันหลังให้ผมโดนโดนเลือดมันเยอะแถววะฮะมันจะร่วงกี่โมงเนี่ยกูจะร่วงแล้วนะมึงจะร่วงกี่โมงถ้ามึงไม่ร่วงกูจะร่วงแล้วนะ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะเฮ้ยมันตกแล้วครับผมมันตกแล้วเฮ้ยแต่มันไม่ตายว่ะมันกระโดดหลบทันเหรอวะทำไมมันไม่ขึ้นว่าผมคิววะเจอรถถังคันหนึ่งกูเจอรถถังคันหนึ่งนี่ไงล่ะรถถังคันหนึ่ง คือบางทีผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเครื่องบินมันขับยากหรือกูโง่เองที่ขับไม่เป็นฮะหรือกูโง่เองที่ขับไม่เป็นเออกูยิงหมดยิงหมดไม่สนใครยิงหมดไม่สนใครกูขอจักคิวได้ไหมกูยังไม่เคยคิวใครเลยตั้งแต่กูได้เครื่องบินมาขับเนี่ยเอาจริงๆนะ มันมีไอ้รถยิงมันมีไอ้รถยิงเครื่องบินอยู่ตรงนั้นวะฮะมึงจะห้าวเกินไปปะวะมึงจะห้าวเกินไปปะห้าวเกินไปปะ ไม่โดนเชิดก่อนเชิดเชิดไม่ทัน กูไม่ขับและเครื่องบินอะมันเสียเวลาเว้ยมันเล่นยากเกินไปเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูแน่ไอ้พวกรถถังกูรถคันแรกนี่แหละเดี๋ยวมึงเจอ step การยิงปืนของกูก่อนหนึ่งกูหาตัวแม่งก่อนอยู่ไหนกันเจอเจอเจออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ไม่ต้องมารถธงรถถังเครื่องบินแล้วมึงเจอกูอ่ามึงยิงไปมึงยิงไปกูเนี่ยนักแม่นปืนระดับพระการระดับพระการดาวไปดิครับนอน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 ครับผมดาวไปดิครับนอนนอนเป็นไงมึงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยโอ้โหมันมาจากไหนวะมันจากไหนมาเมื่อกี้เฮ้ยกูได้ยินเสียงเฉียวเฉียวอยู่นะมาจากไหนมาจากไหนวะแน่จริงก็โผล่หัวมาโอเคโอเคได้ได้ระดับกูอ่ะเออเฮ้อไอ้ปืนยิงรถถังไอ้ขี้โกง เออโดนโอ้โหสวยครับผมคมคมไปคมคมไป เมื่อกี้คือแบบปีกประสานงากันขิดเลยนะโอ้โหแล้วแบบฟุกไงหนึ่งคิวเว้ยเฮ้ยแบบเฮ้ยนี่คือเครื่องบินลำแรกที่กูเพิ่งคิวได้เดี๋ยวจะเชื่อเฮ้ยรถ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 เจอเจอเจอ เฮ้ยอย่าชนอย่าชนไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น ใจเย็นเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มโอ้โหมึง ถ้าไม่ติด cooldown นะมึงเจอกูแน่ มีคนกำลังขโมยถังน้ำมันอยู่ว่ะฮะ ชิวเลยดิฮะชิวเลยปะขโมยชิวเลย เจอกูแน่มึงเจอกูแน่ มามามันจะวางแล้วพี่แกจะวางแล้วพี่แกจะวางโอเคโอเค พับจีเคาน์เตอร์ พับจีเคาน์เตอร์มาดิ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 เฮ้ยชึบชึบโดดชึบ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 ปึ๊บ headshot ครับผม headshot ครับผมขอบคุณสำหรับถังน้ำมันที่แบกมาให้นะครับขอบคุณครับ อู้สองแสนเลยเหรอ What the heck ทำไมมันสองแสนเลยวะมีหนึ่งหน่วยมีหนึ่งหน่วยกำลังเข้าไปข้างหน้ามีหนึ่งหน่วยกำลังเข้าไปข้างหน้าโอเคโอเคมาดิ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 ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไปไหนแล้วชึบชึบชึบเฮ้ยคุยกันอยู่อ่ะพี่แกคุยกันอยู่แตกสองบะหมี่เกี๊ยวเลยปะล่ะฮะมึงแตกสองบะหมี่เกี๊ยวเลยปะล่ะฮะ แตกสองบะหมี่เกี๊ยวครับผม <laughs> ยังโหดเฮ้ยมันมันจะประกาศสงครามกับผมว่ะเฮ้ยมาดิ come on ดิครับ come on come on ซี เอ็ม นี่ย่อมาจากว่า come on ป่ะวะน่าใช่นะ <laughs> เหมือนมันจะประกาศสงครามกับผมเว้ยเฮ้ย มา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 แล้วมาแล้วเจอแล้วรถคันหนึ่ง นี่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 จอดแล้ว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 มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่กูจะอ้อมเข้าข้างหลังมึงมึงวิ่งเข้าบ้านเมื่อไหร่แล้วก็กูจะไปดักหลังมึงเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกู เฮ้ยจากไหนอะ เฮ้ยมึงเห็นกูได้ไงวะ
อืม ใจเย็น
เมื่อกี้หน้าไหนมันยิงกูวะ โผล่หัวมาดิเงียบสนิทแสดงว่าไปแล้ว เฮ้ย เออฮือดาวไปดิพี่น้องดาวไปดิพี่น้องเฮ้ยมันมีอีกตัวปะมีอีกตัวปะรู้สึกว่ามันสองหนึ่งมันสองหนึ่งเฮ้ยสองหนึ่งเหรอวะมึงเจอกูเฮ้ย มาดิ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 ห้าวนักห้าวนักเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่แถวนี้ตัวนึงอยู่แถวนี้อีกตัวหนึ่งแถวนี้อีกตัวหนึ่งอยู่แถวนี้มันยิงผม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 มันน่าจะอยู่ข้างบนแน่นอนเพราะว่ามันยิงมาจากข้างบนนะผมผมไม่เห็นตัวมันเมื่อกี้ ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยเอาป่ะ เอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะมีระเบิดเล่นระเบิดก็มา เฮ้ยแม่งสองตัวโอ้โห เฮ้ยมันปาระเบิดเฮ้ย ระเบิดควันโอ้ยตายแล้ววิ่งดิ ฮึบหลบโอเคโอเคมึงมองกูทันปะล่ะมองกูทันปะล่ะมองกูทันปะล่ะมันรู้ว่ามันรู้ มันรู้ว่ากูอยู่ไหนคนละคนกันพี่น้องพี่น้องไปยิงใครพี่น้องไปยิงใครน้องไปยิงใคร ผิดตัวแล้วน้องผิดตัวแล้วน้องเหมือนจะมีสองแก๊งนะครับผมจากที่ดูกันเมื่อกี้มันยิงคนอื่นด้วยนะ เฮ้ยอะไรอะอะไรนี่ไปไหนนี่คืองงอึนหาไม่เจอ หาไม่เจองงอึนแตกไป <laughs> ไอฮอลำนี้ผมเห็นมันมันบินมาสักพักแล้วแล้วมันก็มาบินป่วนบ้านผมเว้ย มึงยุ่งอะไรกับบ้านกูนักหนาวะฮะมึงจะยุ่งอะไรกับบ้านกูนักหนา ชนแม่งดิเออชนแม่งดิวะแล้วกูตายแต่มันไม่ตายมึงจะบอกว่าฮอมันแข่งกับฮอกูว่างั้นเกม เอาอะไรมา ตัดสินวะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ rebirth ที่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วปะไม่มีเออหมายถึงว่าแบบถึง rebirth ต่อไปอ่ะก็ไม่มีอะไรให้เราซื้อแล้วปะน่าจะสูงสุดที่ rebirth ที่สิบแล้วนะครับผมหรือว่าถ้ามีนะสามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะทุกคนหรือถ้าอยากดูคลิป War Tycoon อีกนะผมอยากเห็นผมไปป่วนชาวบ้านพาไปทำ quest นู่นนี่นั่นนะผมสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เช่นเดียวกันนะหลักๆผมน่าจะ rebirth แล้วก็สร้างจนครบหมดแล้วนะครับผมไม่นับไอ้พวกทำ quest รถถังเครื่องบินอะไรพวกนี้นะ เออไปสวยส่งไปเลยยาวๆไปเออขอบคุณมากรถ rebirth ที่สิบแม่งเอามาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye